เช้าวันที่สี่ในโตเกียวตอนนี้ตีห้าครึ่งนะคะ ไม่ใช่ตื่นเช้า แต่ว่านอนไม่หลับค่ะ พอดีว่าพยากรณ์อากาศอะว่าฝนจะตกไปจนถึงเที่ยง เราก็เลยโอ้ยตอนเช้าไม่มีอะไรทำ ไปบอกครูว่าเราจะเรียนโยคะออนไลน์ตอนตีห้าครึ่งของเมืองไทย คลาสนี้ทีไรเรากังวลนอนไม่ค่อยหลับทุกทีค่ะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเจ็ดโมงครึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็คือสายแล้ว คิดว่านอนไม่หลับเนี่ยเป็นผลจากการทานกาแฟเยอะเมื่อวานทานไปสองแก้ว แล้วก็ชาเขียวไปสองโดส สามโดสนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเดินอยู่ที่ถนนโคมาจิโดริก็คือจัดชาเขียวไปเยอะมาก ก็เป็นผลทำให้นอนไม่หลับ ตื่นมาตอนตีสามครึ่ง ตอนนี้ตีห้าครึ่ง แต่ก็เริ่มตาจะปิดอีกแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกสองชั่วโมงจะเรียนโยคะก็ว่าจะงีบต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันตอนเช้าอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาม สอง และหนึ่ง เอาเป็นแล้วท้องลงไปตัวเราจะยืดยาวที่สุดขึ้นมามองตรง เชิดหน้าเชิดคางถ้าเรารีบก้มหน้าตัวเราจะ แปด เจ็ด หก ห้า ไปใช้หนี้ครับกินไปเยอะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่ง สิบสองกินเยอะใครกินเยอะใครเมื่อคืนไปจัดหมูกระทะไปจัดปลา กัน กระดกปลายเท้าเท้าชิดกันคู่กันดึงมาทางซ้ายนิดนึง ทีนี้ศอกขาที่อยู่ด้านขวาออกมาให้ปลายเท้าชน ส้นเท้าชนคนละยืดแบบนี้ไว้ ตรงนี้องศาของขาขวามันจะตรง body เราพอดีเลยเกร็งขาเยอะๆเออมองไปหาน้องเขาน้องเขาตื่นแล้วเอาหมุนตัวเข้าไปมองหาน้องยืดตัวไหล่ไว้เออตรงเนี้ยเออมันต้องเป็นแบบนี้
เรียนโยคะเสร็จอากาศเป็นแบบนี้ค่ะ ลองดูต้นไม้ที่ตึกเห็นไหมคะ ลมก็แรงมากจะเที่ยวที่ไหนได้ นอนดูฝนวนไป สักเที่ยงมาลุ้นกันอีกทีว่าวันนี้จะเที่ยวได้ไหม แต่พยากรณ์อากาศแปลกมากเลยค่ะ คือตอนเช้าอ่ะมันจะเป็นแบบฝนฝนฝน แล้วพอเที่ยงปุ๊บ มันจะเป็นแบบแดดจัดแล้วก็อุณหภูมิสูงขึ้นมากเลยค่ะ เออ มันเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฝนเริ่มหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะออกไปหาข้าวทานใกล้ๆโรงแรม แล้วก็ไปชิบูย่า ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปดูซากุระนะคะ ว่าจะทานร้านนี้นะคะ ง่ายดี นี้เขาจะให้กดผ่านตู้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่นั่ง ใช้บัตร Travel Card ได้ ใช้ซุยกะ ใช้เงินสดได้หมดเลยนะคะ น่าทานไหมคะ เย้ ออกจากร้านอาหารบ่ายโมงครึ่งแดดมาแล้วค่ะ โชคดีจัง ตอนนี้เราอยู่ที่ชิบูย่านะคะ จะมาดูซากุระที่ถนนซากุระสตรีท โอ้ย วันนี้ก็หลงอีกแล้ว หลงไปหลายที่เหมือนกัน จะมีวันไหนไม่หลงไหมเนี่ย เห็นแล้วตรงโน้นค่ะ โอ้ย ทำไมเราเดินแบบมั่วซั่วมาก หลงทุกที่หลงทุกวัน วันหนึ่งก็เลยเที่ยวได้ไม่กี่ที่นี่แหละค่ะ <sighs> แต่ก็สนุกดีนะคะ มาเที่ยวคนเดียว ไม่เหงาหรอกเพราะว่า คิดแก้ปัญหาอะไรทุกวัน อุ้ยสวยจัง ถนนตรงนี้นะคะ มีซากุระเป็นแนวเลย แต่ก็ดูเหมือนแบบต้นผอมๆเนาะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่เห็นนะคะ นี่เป็นถนนแรกที่เห็นฟูขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสะพานลอยเขียวๆตรงโน้น เห็นเขาบอกว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆค่ะ ลงมาดูใกล้ๆนี่สวยมากเลยค่ะ โอ้ย สีชมพูหวานมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเล็งเป็นต้นๆไป สวยมากค่ะตรงเนี้ย ถี่มากเลย งามงามงาม คุ้มค่าแก่การหลงทาง โอ้โห ยาวดีเนาะ สวยจังเลยค่ะ มุมตรงนี้นะคะ เหมือนว่าถ่ายแล้วมันสวย ก็เลยดูมีคนต่อคิวอะค่ะ ไม่ต่อหรอกเนาะ ไปหามุมอื่นดีกว่า เอาหรือมุมนี้ก็ต่ออีก ไหนๆก็ไหนๆละ ต่อคิวกับเขาดีกว่า มาคนเดียว จ้างวานคนข้างหลังถ่ายให้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอูเอโนะนะคะ เราจะไปต่อกินซ่าไลน์ไปแถวอาซากุสะนะคะ สะพานตรงนี้ชิลดีอะ ไปทางไหนต่อ เออ อากาศก็ดีอะวันเนี้ย สวยจังเลย โปรแกรมสุดท้ายนะคะ มาช้อปปิ้ง แล้วก็ทานข้าวที่ห้างมัตสึยะแถวอาซากุสะค่ะ มาเดินเล่นย่านอาซากุสะค่ะ เราพักใกล้ๆนะคะ สถานีที่เราพักชื่อคุระไมห่างกับอาซากุสะหนึ่งสถานี แต่เพิ่งได้มาวันนี้ค่ะ ออกไปนอกเมืองบ้าง ฝนตกบ้าง อ่า เจอเด็กๆอีกแล้ว ถนนนากามิเซะยามค่ำคืนนะคะ ผู้คนยังคึกคักอยู่เลย เดี๋ยวเราจะเดินออกประตูด้านหน้าที่มีโคมแดงอันใหญ่นะคะ มาแวะร้านยูนิโคแถวอาซากุสะนะคะ ร้านใหญ่เหมือนกัน อุปสรรคคือสีสันอย่างหนึ่งในการเดินทาง ไม่ว่าฝนจะตกเที่ยวไม่ได้หรือหลงทาง ก็ให้อะไรกับการเดินทางครั้งนั้นๆเสมอ คงไม่มีการเดินทางใดที่ไม่มีอุปสรรคหรือสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงควรมีความสุขกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง เพราะความสุขของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่การไปถึงจุดหมายปลายทางเพียงอย่างเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่กับ อี พี ห้า เราจะพาไปเที่ยวเมืองเก่าที่เรียกว่าเป็น Little Edo นั่นคือเมืองคาวาโกเอะค่ะ